แนวนี้เหมือนเดิม
โทรศัพท์ใคร
แล้วก็สอง
พี่เหรอ โทรศัพท์เคยดังกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊ก
คนอยู่หน้ากระเป๋าสีแดง
เส้นหนึ่งใช่ไหม เส้นสองใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้คนละ
เส้นสามเหมือนเดิม ประตูลมนี้เหมือนเดิม
แต่ที่เรา
เส้นนี้ที่อาจารย์วาดให้น้อง
ก็จะมีแบบนี้ เช้านี้ใช้เจ็บชอบ
ซอฟๆก็จะเจ็บ
เราไม่ได้เดินนะมันเรื่อย
พอซอฟๆจะเจ็บ
มันต้องมีที่นี่ต่างๆอะไร
แล้วก็เอ็นร้อยหวายลงบน
เรียนส่งเดี๋ยวนี้ จะมีปัญหา
ง่าย
จะแต่ในประตูกูไม่ได้ มันก้าวนี้ทะลุ
เดินตลอดแค่นี้เองเส้นนี้เสร็จแล้ว
แต่คนนี้ อยู่ก็มือแต่จำมือได้ไปเล่นปืนเอาได้ไม่เอา
ได้ไหม
มันปืนเลย
อาจารย์ใช้นี่เข็ม
จังเลย
กด
อาจารย์เพิ่งรู้ตัว
เออเอาเข่า
นี้
เอาเข่าเอาเข่า
สามสิบ
เข่าขึ้น
ร้อนไหมคะ
ปิดประตูลง
อ๋อวาวเลยกดสามจุดหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
แค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
นี่อันนี้ ประมาณสามสี่ครั้ง เส้น สองชิดกระดูก แนวเอ็นร้อยหวาย ใส่เลย
แกเส้นกลาง
แล้วแต่เราบริหารเอาเอง บ่อเลือด กระดูกหัวตะขาบบ่อเลือด
มันอยู่ตรงไหน
กด
บอกเลยน้องก็น้องเทนไปมันก็รู้
เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะเนี่ยเจ็บตั้งแต่เมื่อวาน
นี่เห็นมันจากสุราษฎร์ยิงฟุบก็ตรงนี้เลย
ถ้าบอกเลือดเลย
ใช่ไหม ถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยมันจะตรงหน้ากับบ่อเลือดพอดีแต่ถ้านั่งตรงอื่นเนี่ยไม่ตรง เพราะฉะนั้นอาจารย์ชี้ไปเลยตรง มันตรงพอดี
อาจารย์เนี่ยน้องก็เจ็บมากเลยเมื่อวานไม่รู้เป็นอะไรตรงนี้
นี่ตรงนี้ปั๊บมา นี่หัวตะคาดนะ วัด
อืม
หัวตะคาดนิ้วชี้หัวตะคาดมานี่
เย่ที่หนังหรือเปล่า
แล้วก็กดดิ่งกดเลือดพอดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใช่ไหม เนี่ย
นี่ท่าเรียนท่ากำลังใส่เข้าไป
หัวชกนั่นไม่ใช่
บริหาร
อืม ถ้าตัวเองได้ท่านี้หายเจ็บเลย
รอบ เอามือรอบนะคะรอบเลย
ตรงนี้มันจะตรงโค้ง
อาจารย์บอกว่าจุดเท้าสะเอวมันอยู่ไหน
อ๋อนี่คือลงสัก
ไม่เป็นไรจุดเท้าสะเอว
ไม่อยู่
เห็นไหมอาจารย์บอกสามจุดอยู่ไหน ล่างจุดเท้าสะเอวสี่สิบห้า
สี่สิบห้าองศา
กระดูกสันหลัง
สาม
ขึ้นไปตรงเท้าสะเอว สี่สิบห้ากระดูกสันหลัง
อืม
เห็นไหม นวด เวลาทำงานเวลาทำงานก็คือ นี่นะคะใช้ได้อย่าแอบสิอย่าแอบสิ
เอาหัวขึ้นมา
อย่าแอบสิ
อย่าแอบ
นี่มุดลง
มุดลงก็จะนวดหัวมุดลง
ฟินเลยได้มุมโอ้สบาย
นี่น้ำหนักธรรมดา
ชกไปเนี่ยเป็น
soft ธรรมดาใช่ไหม soft ธรรมดาพอ soft ธรรมดา
ส่วนนี้น่าจะยากง่ายเพราะเรานอนเหม่งเลย
ถ้าเราต้องการน้ำหนักก็คือ
เออ
ยก
เออเรานอน
ตามแนว
เรานอนเหม่งรู้สึกว่า
กระดูก
กระดูกใช่ไหมคะ
จะยากกว่า
จำไว้นะคนที่นวดเนี่ยหลังให้นวดลง
ค่ะ ค่ะ
ให้เลือดลงมาเลี้ยงข้างล่าง
หลังให้นวดลง
หลังให้นวดลงใช่
หลังนวดลง
นอกนั้นนวดขึ้น
ไหม
นวดขึ้น นะคะ นวดไป
โอ้โหไม่คิดว่านวดลงแล้ว
ชิดกระดูกสันหลัง
มันขึ้นมาต้องมาเริ่มใหม่
ลงแล้วก็หยุดอ่า
นะคะหลังเนี่ย
นวดง่ายกับนอนคว่ำนะ
อันตรายที่สุดคือหนึ่ง
ใช่นอนกำลังกว้าง
อย่าเหยียบหลัง
ป้าให้เหยียบ
อืม
ไม่รู้
อย่าเหยียบหลังเด็ดขาด
อย่าเหยียบ
โอป้าให้เหยียบก็ได้
อย่าเหยียบหลังเด็ดขาด
ลานตรงคุณ
อย่าเหยียบ ท่านี้อันตรายที่สุดที่หนูขึ้นอ่ะ ถ้าเป็นอะไรไปฉันตายแน่ อย่าเหยียบหลังเด็ดขาดนี่ชิดกระดูกสันหลังใช่ไหมคือแนวหนึ่งพอแนวสองห่างจากแนวหนึ่งหนึ่งนิ้วมือ
ทีหลังไม่ต้องให้เหยียบเออแม่
คือแนวสอง
อืม
กดแนวสองไม่ต้องยกก้อนไป ลากนี้
แข็งนี่แหละต้องก้น
แต่ถ้าเราไม่ลากนี้ไม่มีทางที่ว่าอันนี้กระดูกสันหลังใช่ไหมมันจะเป็นแนวหนึ่งเมื่อกี้ที่อาจารย์ยกก้น เราลากไปชิดกระดูกสันหลังตลอด
อืม
อาจารย์ยังลากเลยกี่ปีก็อาจารย์ยังลากเพราะกระดูกสันหลังอันตรายที่สุด
มันจะ
ต้องลากไม่ให้จับ
ถ้าไม่ลากอันนี้ปั๊บมานี้ปั๊บโอ้โหซิกแซกเลยอ่ะ
ไม่ให้สุ่ม สุ่มผิด ค่อยลาก
เป็นงูสาย
อืม
ฉะนั้นตรงที่ว่าเดะแน่นอนก็คือนี่ เมื่อกี้แนวหนึ่งยกก้อนแนวสองก็ดิ่ง
ลองจับดูนะ
เวลาทำงาน เวลาทำงานก็คือ
ไล่ลงไล่ลง
อ่าถ้า
ใช่ จะมาใส่ทำไม
เขียนไปนิดนึงแล้วก็ใส่
กระดูกนั่นกระดูกลง
ไปข้างล่างนะสอง
ใช่ไหม
กระดูกนั่นนะ
อ๋อ
ง่ายกว่า
แต่ชิดกระดูกสันหลังไว้นะ
เออ
นะพี่ว่านะ
เออ
ชิดกระดูกสันหลังไว้นะ ชิดไป
นอนเมฆนี่เราเรานอน
นอนเออนอน
ส่วนมากท่าเนี้ย
เราต้องคว่ำเพราะว่า
คว่ำแล้วมันนั่นนะมันมันนวดยากนะ
คือจัดท่า
เหมือนมันไม่มีแรงนวดเขานะเหมือนเราจะลง
เออ ใช่ แล้วกลัวเราก็กลัวเขาเจ็บด้วย
นี่ก็คือ soft soft ที่สุดและกดเบาๆเบาๆถ้าคนคือต้องการมีปั๊บก็คือ
แล้วตรงนี้
ใช้ศอกเป็นตัวตั้ง
แล้วก็ตรงนี้ไหม
อ๋อ โอเค
ตรงนี้เอ็น
อย่างนี้ได้
อืม
ลากมา ใช่ แต่ระวัง ระวังเพราะตรงนี้น้ำหนักกับแขนเขากับแขนเราบวกกัน น้ำหนักเบาๆ นวดขึ้น เราสามารถเวลาทำงานตรงนี้ได้ คุยบ้างไหม ไม่คุยทำไมไม่คุยอ่ะ
มีแต่เอ็นเวลาหงายขึ้นนะ
อ๋อ เออใช่ นี่เราดึงนี้ได้
ขึ้นแล้วก็
ดึงนี้ได้แล้วกด เส้นนี้เส้นสุดท้ายที่เขาติด เนี่ยตรงนี้
ข้อ
เส้นสุดท้ายของเส้นสอง เคลียร์ออกมา ก็
อืม
ได้
อันนี้มันเป็นก้อนมาเลย ตรงเนี้ย
หรือถ้าถ้าอย่างนี้
แล้วมันก็เป็นก้อนอยู่ตรงกลางเนี่ย
มัน อย่างนี้ได้
เนี่ย ก้อน นั่นแหละ
ยืดได้
ติดแล้ว
ยืด เป็นการยืดเส้นข้างทั้งหมด ถ้าสปาเขาก็ทำ สปาไทยสปาจะทำอย่างนี้ แล้วก็พาด แล้วก็ลง เราก็สามารถดึงได้
อืม
เวลาดึงมือทำไมอาจารย์มาจับตรงนี้
กันหลุด
เออ
ล็อกไว้
จับตรงนี้เสมอนะ นะ การหลุด ไม่ตายแล้วเอาตะแคงแล้ว
ไม่ได้ท่าตะแคงนะ
ได้
ไม่ได้ท่าตะแคง
ง่ายหน้าตะแคง
ไม่ใจ
แค่นี้ แล้วตะแคงอีกข้าง